เจตคติที่ดีต่อวิชาชีพครูของข้าพเจ้า นางสาว Kawinnat Chiangyo งานครูนั้นจัดเป็นงานสำคัญ เพราะเท่ากับเป็นการสร้างคนให้เป็นคนโดยสมบูรณ์ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ข้าพเจ้าขอน้อมรำลึกถึงพระบรมราโชวาท คำสอนของพ่อ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในการนำมาประยุกต์ใช้ต่อการประกอบวิชาชีพครูที่ข้าพเจ้ารักและภูมิใจยิ่ง ความรัก ความศรัทธา และความเชื่อมั่นต่อวิชาชีพครูนั้น เป็นแรงผลักดันให้ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่งานสอนและภาระงานต่างๆในโรงเรียนอยู่เสมอ งานสิ่งใดหากปราศจากความรัก ความเอาใจใส่ในส่วนที่ทำ จะนำพาผลให้สำเร็จนั้นเป็นไปได้ยาก ข้าพเจ้าหมั่นพัฒนาตนเองในด้านการสอน โดยการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้มีเนื้อหาที่ทันสมัย ตรงตามหลักสูตรของสถานศึกษา และตรงตามความสนใจและความต้องการของผู้เรียน พร้อมทั้งพัฒนาวัฒนธรรมการสอน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงการพัฒนาตนเองในการเข้าร่วมรับการอบรมกับหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก เพิ่มพูนองค์กรความรู้ให้แก่ตนเอง สู่การขยายผลต่อเพื่อนร่วมองค์กรและผู้เรียนตามลำดับ นอกเหนือจากความรักที่มีต่อวิชาชีพครู และรักในการพัฒนาตนเองแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือความรักความเมตตาที่มีให้ต่อศิษย์ ครูควรมีความรักความเข้าใจ และการเปิดใจยอมรับฟังความคิดความรู้สึกของผู้เรียน ทั้งต่อตัวเราและต่อวิชาที่เรียน แม้แต่การเปิดใจยอมรับฟังเรื่องราวต่างๆ เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างครูและศิษย์ ทั้งนี้ก็เพื่อลดระยะความห่างระหว่างครูและนักเรียน และการกระชับความสัมพันธ์ สร้างความผูกพันความรักระหว่างกัน ความรักความเมตตาจะนำมาซึ่งความรู้สึกที่ดีต่อกัน และนำไปสู่พฤติกรรมที่ดีต่อกันทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน หากนักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ข้าพเจ้าจะพยายามหาสาเหตุของปัญหาดังกล่าว พร้อมทั้งปรับความเข้าใจร่วมกัน โดยการใช้ปิยวาจาที่ดี เลือกใช้คำพูดเชิงบวก และสร้างกิจกรรมในชั้นเรียน โดยสอดแทรกวินัยเชิงบวก ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมและซึมซับพฤติกรรมเชิงบวก ผ่านกิจกรรม สู่การแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันของผู้เรียนเอง การแก้ไขปัญหาต่างๆ ทั้งในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ความมานะพยายาม ความอดทนอดกลั้นในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้คลี่คลาย และสามารถดำเนินการให้สำเร็จลุล่วงไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ครูปกติทั่วไปได้แค่บอกกล่าว ครูที่ดีทำหน้าที่อธิบาย ครูที่เหนือกว่าใช้วิธีแสดงให้เห็น ส่วนครูที่ยิ่งใหญ่นั้นจะสร้างแรงบันดาลใจ คำนิยามสร้างแรงบันดาลใจของวิลเลียม อาร์เธอร์ วอร์ด นักเขียนชาวอเมริกัน ที่สะท้อนความยิ่งใหญ่และความภาคภูมิใจในวิชาชีพครู การสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เขียนจากการเรียนรู้และปฏิบัติในห้องเรียน ถือเป็นความสำเร็จของการสอนและความภาคภูมิใจของข้าพเจ้า ที่ได้มอบความรู้ให้แก่ผู้เรียน และผู้เรียนได้แรงบันดาลใจ นำไปสู่การปฏิบัติหรือการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน หรือมากกว่านั้น คือการต่อยอดในการเสริมสร้างอาชีพ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัวของผู้เรียนในอนาคต แม้งานหนักอย่างไรไม่เคยท้อ เพียงแต่ขอศิษย์รักที่เติบใหญ่ มีวิชาความรู้ตลอดไป เพื่อไว้ใช้เลี้ยงชีพสำหรับตน